รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการภาษาไทย ภาษาสนุก รายการเพื่อการเรียนรู้ภาษาไทย หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สำหรับในตอนที่ 12 นี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้ถ้อยคำ สำนวนสุภาษิต และคำพังเพย นักศึกษาทราบหรือไม่คะว่า การที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจในเรื่องนี้ ก็เพื่อให้เราสามารถที่จะเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย ให้ตรงกับความหมาย และใช้เพื่อเตือนสติ ขัดเกลานิสัยใจคอ ให้อยู่ในกรอบธรรมเนียมประเพณีที่ดีของไทย ถ้าหากนักศึกษารู้จักการใช้ถ้อยคำให้ถูกต้องตามกาลเทศะแล้ว ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงคุณลักษณะของการมีมารยาทที่ดีของผู้พูดอีกด้วยค่ะ ก่อนที่นักศึกษาจะเริ่มเรียนรู้ในเนื้อหาสาระที่ครูเตรียมมาให้นั้น นักศึกษาได้เตรียมกระดาษปากกากันไว้หรือยังคะ เราลองมาทดสอบความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับถ้อยคำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยกันก่อนค่ะว่า นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราไปทดสอบความรู้เบื้องต้นกันไปแล้วนั้นทำกันได้หรือเปล่าคะ นักศึกษาอาจจะยังคงสับสนกับถ้อยคำสำนวน สุภาษิตคำพังเพย กันอยู่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้านักศึกษาอยากจะได้คะแนนให้มากๆ อยากจะตอบคำถามให้ได้คะแนนเยอะๆ เราไปเติมเต็มความรู้ในเนื้อหาสาระที่ครูเตรียมมาให้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยกันนั้น เราไปทำความรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายและลักษณะของถ้อยคำในภาษาไทยกันก่อนค่ะ ซึ่งจะทำให้นักศึกษาสามารถเข้าใจเนื้อหานี้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้อยคำหมายถึงคำกล่าว เสียงพูด ลายลักษณ์อักษร ที่มนุษย์ใช้สื่อสารกัน ทั้งในด้านของกิจธุระและด้านกิจการอื่นๆ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ถ้อยคำในภาษาไทยมีลักษณะพิเศษหลายประการ เราสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมในการสื่อสาร เพื่อความเข้าใจได้อย่างชัดเจนและตรงเป้าหมาย อีกทั้งยังเป็นถ้อยคำที่มีลักษณะที่เป็นศิลปะ มีความประณีต สละสลวย ไพเราะ ลึกซึ้ง น่าคิดน่าฟัง รื่นหูจูงใจ หากนำไปใช้ได้เหมาะสมกับข้อความหรือเรื่องราวต่างๆ ก็จะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับข้อความหรือเรื่องราวเหล่านั้น ให้มีน้ำหนัก น่าคิดน่าฟังน่าสนใจ และน่าติดตามได้มากยิ่งขึ้นค่ะ การใช้ถ้อยคำในภาษาไทย สามารถนำมาร้อยเรียงเป็นสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย ซึ่ง3คำนี้มีความหมายและลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คำแรกที่ครูจะพูดถึงคือคำว่าสำนวน เรามาดูความหมายของคำว่าสำนวนกันก่อนนะคะ สำนวนหมายถึงกลุ่มของวลีคำหรือกลุ่มคำที่นำมาใช้ในความหมายที่แตกต่างไปจากความหมายเดิม ความหมายที่เกิดขึ้นมักเป็นความหมายในเชิงอุปมาหรือเชิงเปรียบเทียบ ไม่ได้ให้คติธรรม แต่เป็นความหมายที่กระชับและลึกซึ้ง เช่น สำนวนว่า เรื่องกล้วยกล้วย คำว่ากล้วยกล้วยไม่ได้หมายถึงผลไม้นะคะ แต่กล้วยกล้วยหมายถึงเรื่องง่ายๆ เรื่องไม่ยาก สำนวนภาษาไทยอาจประกอบคำตั้งแต่หนึ่งคำขึ้นไป จนถึงหลายคำหรือเป็นกลุ่มคำ ตัวอย่างเช่น ปากหวาน หมายถึง พูดเพราะ ลูกหม้อ หมายถึง คนเก่าของสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หญ้าปากคอก หมายถึง เรื่องง่ายๆที่คิดไม่ถึง กงกรรมกงเกวียน หมายถึงกรรมสนองกรรม พกหินดีกว่าพกนุ่น หมายถึงใจคอหนักแน่นดีกว่าหูเบา การใช้สำนวนไปประกอบการสื่อสารนั้น ผู้ใช้ต้องรู้ความหมายและเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเพศ โอกาส สถานการณ์ เช่น เฒ่าหัวงู มักใช้เปรียบเทียบกับผู้ชายที่มีอายุมาก หมายถึงคนแก่ที่มีอายุมาก มักหลอกลวง มีเล่ห์เหลี่ยม หรือกลอุบาย หลอกล่อเด็กผู้หญิงในทางกามารมณ์ หรือเรียกอีกอย่างว่าคนแก่เจ้าเล่ห์นั่นเอง ไก่แก่แม่ปลาช่อน มักใช้เปรียบเทียบกับผู้หญิงเท่านั้น หมายถึง หญิงค่อนข้างมีอายุ มีมารยา และเล่ห์เหลี่ยมมากมาย มีกิริยาที่จัดจ้าน ขบเพาะ มักใช้กับผู้หญิงเท่านั้น ไม่ใช้กับผู้ชายนะคะ หมายถึงวัยที่กำลังแตกเนื้อสาว อย่างเช่นพวกเรานี่แหละค่ะ คำพูดเชิงนี้เราเรียกว่าสำนวน การใช้คำที่เป็นสำนวนนั้น ใช้ในการเปรียบเทียบบ้าง เปรียบเปรยบ้าง พูดกระทบบ้าง พูดเล่นสนุกบ้าง หรือในบางครั้ง ก็พูดเพื่อเตือนสติให้คิดบ้าง เช่น สำนวนที่ว่า เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน หมายความว่าทำงานชนิดที่ได้เงินเล็กเงินน้อยก็เอา ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเก็บเงินใต้ถุนบ้าน ซึ่งในสำนวนนี้ไม่ได้ใช้กันโดยทั่วไป คนฟังก็อาจจะไม่เข้าใจความหมาย หรืออาจจะแปลความหมายเป็นอย่างอื่น ตีความหมายเป็นเก็บเงินฝังไว้ใต้ถุนบ้านก็ได้ ทำให้ความหมายของสำนวนนี้ผิดเพี้ยนไปค่ะ สำนวนไทยมีมูลเหตุ หรือมีที่มาที่ต่างกัน ซึ่งอาจจะเกิดจากหลายปัจจัย จะมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ สำนวนที่เกิดจากความประพฤติ เช่น ขี้เกียจสันหลังยาว หมายถึง คนเกียจคร้าน เอาแต่นอนวันๆไม่ยอมทำอะไร ตำข้าวสารกรอกหม้อ หมายถึงการทำงานแบบพอกินพอใช้ ทำให้เสร็จไปวันๆ โดยไม่คิดถึงวันข้างหน้า เด็กเหลือขอ หมายถึงเด็กที่ดื้อด้าน ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ เกกมะเรกเกเร เด็กเลี้ยงแกะ หมายถึงคนที่ชอบพูดโกหกอยู่เป็นประจำ สำนวนที่เกิดจากการเล่นกีฬา เช่น ไม่ตายก็คางเหลือง หมายถึง ป่วยหรือบาดเจ็บมากจนแทบจะเสียชีวิต รุกฆาต หมายถึง การต่อสู้โดยไม่ลังเล มักใช้ในการเปรียบเทียบเชิงการต่อสู้ จนแต้ม หมายถึง หมดทางสู้ หรือจนปัญญานั่นเอง สำนวนที่เกิดจากความเชื่อ เช่น ผีซ้ำด้ามพลอย หมายถึงเกิดเรื่องร้ายๆซ้ำขึ้นมาอีก ในขณะที่ยังเดือดร้อนอยู่ หรือมีความทุกข์อยู่ ผีเรือนไม่ดี ผีป่าก็พลอย หมายถึงคนในบ้านไม่ดี เป็นใจช่วยให้คนนอกบ้านเข้ามาทำความเสียหายได้ สำนวนที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายถึง อย่าขัดขวางผู้มีอำนาจ เป็นคำพูดเชิงเตือนสติ ตกกระไดพลอยโจร หมายถึง จำเป็นที่จะต้องยอมเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อไม่มีทางเลี่ยง หรือไม่มีทางเลือกอื่นนั่นเอง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ หมายถึง ตกอยู่ในที่คับขันอย่างไรก็ไม่เป็นอันตราย ใช้เปรียบเทียบกับคนที่เป็นคนดีนะคะ สำนวนที่เกิดจากประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆ ของคนในสังคม เช่น คลุมถุงชน หมายถึง ลักษณะการแต่งงานที่ผู้ใหญ่จัดการให้ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้จักคุ้นเคย หรือไม่ได้รักกันมาก่อน ชิงสุกก่อนห่าม หมายถึง ทำสิ่งที่ไม่สมควรแก่วัย หรือยังไม่ถึงเวลา มักหมายถึงการลักลอบได้เสียกัน คนตายขายคนเป็น หมายถึง คนตายที่มีหนี้สินมากมาย ให้ลูกหลานได้ชดใช้แทน เข้าตามตรอกออกตามประตู หมายถึง ทำตามธรรมเนียมในเรื่องของการสู่ขอ สำนวนที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น น้ำซึมบ่อทราย หมายถึง สิ่งที่ตักตวงไม่มีวันหมดสิ้น หามาได้เรื่อยๆ ถึงได้เล็กได้น้อย แต่ก็ไม่ขาด น้ำตาลใกล้มด หมายถึง หญิงชายหากอยู่ใกล้ชิดกันบ่อยๆ ก็มีโอกาสที่จะชอบพอกันได้มากกว่าการอยู่ห่างกัน ปลาหมอตายเพราะปาก หมายถึง คนที่ปากพร่อย ชอบพูดจาไม่ดี จนตัวเองต้องได้รับผลกระทบจากคำพูดของตนเอง ฝนตกไม่ทั่วฟ้า หมายถึงการให้หรือการแจกจ่ายอะไรที่ไม่ทั่วถึงกัน สำนวนที่เกิดจากข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น เข้าด้ายเข้าเข็ม หมายถึงระยะเวลาสำคัญที่กำลังจะทำอะไรให้สำเร็จ หากมีอะไรมาขัดขวางหรือขัดจังหวะเพียงนิดเดียว ก็จะไม่สามารถทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ ดาบสองคม หมายถึง มีทั้งด้านดีและด้านเสีย มีทั้งคุณและโทษ ทุบหม้อข้าว หมายถึง ตัดอาชีพ ตัดทางทำมาหากิน ผ้าขี้ริ้วห่อทอง หมายถึง คนมั่งมี แต่แต่งตัวซอมซ่อ สำนวนที่เกิดจากศาสนา เช่น กรวดน้ำคว่ำขัน หมายถึง การตัดขาดความสัมพันธ์ ไม่ขอเกี่ยวข้องด้วย ไม่คบค้าสมาคมกันต่อไป ผ้าเหลืองร้อน หมายถึง อยากสึกออกไปเป็นฆราวาส ขนทรายเข้าวัด หมายถึง การทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม ตักบาตรอย่าถามพระ หมายถึง การให้ของสิ่งใด แก่ผู้ที่เขาเต็มใจ รับของสิ่งนั้นอยู่แล้ว ไม่ควรที่จะไปถามเขาว่าอยากได้หรือไม่ สำนวนที่เกิดจากการกระทำ เช่น ชุบมือเปิบ หมายถึง ฉวยโอกาสจากคนอื่น โดยไม่ได้ลงทุนลงแรง ปากว่ามือถึง หมายถึง พอพูดเสร็จก็ลงมือทำทันที มักใช้แก่การถูกเนื้อต้องตัว ผู้ชายที่พูดจาเกี้ยวผู้หญิง แล้วถือโอกาสจับเนื้อต้องตัวผู้หญิงไปด้วย สำนวนที่เกิดจากแวดวงการบันเทิง เช่น ตัวประกอบ หมายถึงผู้ที่ไม่มีบทบาทสำคัญใดๆ ตีบทแตก หมายถึงแสดงได้แนบเนียนสมจริง ไปไม่ถึงดวงดาว หมายถึงไปไม่ถึงจุดหมายสูงสุดที่ตั้งไว้ ไม่ได้รับความสำเร็จอย่างที่ตั้งไว้ สำนวนที่เกิดจากนิยาย นิทาน พงศาวดาร ตำนาน ได้แก่ ปากพระร่วง หมายถึง วาจาสิทธิ์ คือคำพูดอย่างไรแล้วจะเป็นไปตามที่ปากว่า เช่น เธอนี่ปากพระร่วงจริงๆนะ บอกว่าวันนี้ฝนจะตก ฝนก็ตกลงมาจริงๆ กระต่ายตื่นตูม หมายถึงคนที่มีอาการตื่นตกใจไปก่อน โดยที่ไม่ทันคิดพิจารณาให้รอบคอบ สำนวนที่เกิดจากอวัยวะ เช่น ปากบอน หมายถึงคนที่ชอบพูดชอบฟ้องเรื่องของคนอื่น มีที่มามาจากต้นบอน ซึ่งเป็นต้นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง มียางเล็กน้อย เมื่อถูกแล้วจะคัน สำนวนนี้จึงคล้ายกับปากคัน หรือปากตำแยนั่นเอง ตีนเท่าฝาหอย หมายความว่าคำเปรียบเทียบเด็กทารก ซึ่งมีลักษณะเท้าที่เล็กเท่ากับฝาหอย เช่น เลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย คือการเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเป็นทารกนั่นเอง สำนวนที่มาจากภาษาต่างประเทศ มักเกิดจากอิทธิพลของภาษาที่ได้รับมาจากภาษาต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่น เขากำลัง fever ฟุตบอลโลก คำว่า fever หมายถึงคลั่งไคล้ แต่ในบางครั้งเราก็ไม่ได้พูดว่าเขากำลังคลั่งไคล้ฟุตบอลโลก เพราะการพูดทับศัพท์ ซึ่งเป็นอิทธิพลที่มาจากภาษาต่างประเทศนั่นเอง เห็นไหมคะว่าที่มาหรือมูลเหตุของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย นั้นมีที่มาหลากหลาย แต่โดยทั่วไปแล้วก็จะเกิดจากการเปรียบเทียบจากสิ่งที่เห็น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างแยกกันไม่ออก จึงมีสำนวนที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติอยู่มากมาย สำนวนเหล่านี้ใช้เพื่อการอบรมสั่งสอน ช่วยสะท้อนให้เห็นถึงความคิด ความเชื่อในด้านการปฏิบัติเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียง และความเป็นอยู่ในด้านต่างๆ เช่น เกี่ยวกับสังคม ประเพณี การเรียนรู้สำนวนสุภาษิตคำพังเพย จึงเป็นการสืบต่อวัฒนธรรมทางด้านภาษาไทย ไม่ให้สูญหายไปนั่นเอง ต่อมาคำว่าสุภาษิต สุภาษิตนั้นหมายถึงคำกล่าวดี คำพูดที่ถือเป็นคติเพื่ออบรมสั่งสอนให้ทำความดีละเว้นความชั่ว สุภาษิตส่วนใหญ่มักเกิดจากหลักธรรมคำสอน นิทานชาดก เหตุการณ์ หรือคำสั่งสอนของบุคคลสำคัญ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือเลื่อมใสของประชาชน ตัวอย่างเช่น ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว เป็นต้น และคำสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ คำพังเพย คำพังเพยหมายถึง ถ้อยคำที่กล่าวขึ้นมาลอยๆ เป็นกลางเป็นกลาง มีลักษณะติชม หรือแสดงความเห็นอยู่ในตัว มีความหมายเป็นคติสอนใจ เมื่อนำไปตีความแล้ว สามารถใช้ประกอบคำพูด หรือเขียนให้เหมาะสมกับเรื่องราวที่ต้องการจะถ่ายทอด และสื่อความหมายในการสื่อสาร เช่น ชี้โพรงให้กระรอก หมายถึง การแนะนำให้คนอื่นทำในทางที่ไม่ดี ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ หมายถึง จะทำอะไรนั้นให้คิดถึงผู้ที่จะใช้สิ่งนั้น รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึง คนทำผิดไม่ยอมรับผิด กลับไปโทษคนอื่น นอกจากนี้ยังมีคำพังเพยอีกมาก ที่เราพบเห็นและนำไปใช้อยู่เสมอ เช่น กำแพงมีหู ประตูมีช่อง หมายถึง สิ่งใดที่เป็นความลับ เวลาจะพูดออกไป จะต้องระมัดระวังให้มาก เพราะอาจมีคนอื่นหรือผู้อื่นได้ยิน แล้วนำเอาความลับนั้นไปเปิดเผย เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หมายถึง การหลงผิด คิดว่าสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดี จนทำให้ได้รับผลลบที่ตามมาจากการหลงผิด มักใช้เปรียบเทียบกับคนที่เห็นผิดเป็นชอบ ทำนาบนหลังคน หมายถึง คนที่เห็นแก่ได้ หาประโยชน์ใส่ตนเอง โดยใช้วิธีเบียดเบียน ขูดรีด เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย หมายถึง เมื่อมีปัญหาหรือต้องใช้จ่ายเงินเพียงเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่ยอมเสีย ปล่อยให้ลุกลามทำให้ต้องเสียมากไปกว่าเดิมในภายหลัง มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ครูขอสรุปสาระสำคัญสั้นๆ ถึงความต่างของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยดังนี้ค่ะ 1. สำนวน จะเป็นถ้อยคำสั้น กระชับ กระทัดรัด ได้ใจความ และไม่มีสัมผัสคำคล้องจองภายในคำ 2. สุภาษิตเป็นถ้อยคำที่เกี่ยวข้องกับศาสนา มักจะสอนเกี่ยวกับความดีความชั่วเสมอ 3. คำพังเพย คือถ้อยคำที่สร้างขึ้นมา มักจะเป็นแนวทางประชดประชัน และส่วนใหญ่มักมีเรื่องของสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ไก่ได้พลอย วัวลืมตีน เป็นต้น มาถึงตอนนี้แล้ว ครูเชื่อว่านักศึกษาคงจะสามารถแยกแยะได้แล้วนะคะว่าคำไหนเป็นสำนวน คำไหนเป็นสุภาษิต คำไหนเป็นคำพังเพย และหากในชีวิตประจำวันของเรา มีใครมาพูดคำเหล่านี้กับพวกเรา นักศึกษาก็คงเข้าใจความหมายได้เป็นอย่างดี และไม่ตีความหมายผิดๆกันอีกต่อไปนะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับสำนวน สุภาษิตและคำพังเพยกันไปแล้ว ต่อไปเรามาทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบทดสอบหลังเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครูขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกคนในการเรียนรู้ต่อไปนะคะ ส่วนตอนต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามชมรายการภาษาไทยภาษาสนุกกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ